ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีวันเสาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำ vlog Life in ยู เค อีกแหละ <laughs> ป่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาอ่า Garden Center ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ชื่อ Chilton Garden Center เราจะมาดูช่วงนี้มันใกล้คริสต์มาสละ เขาก็จะมีคริสต์มาส display พวกต้นคริสต์มาสของตกแต่งคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันว่ามันสวยงามยังไง <laughs> โอเค ได้อืมอ่าเขาก็จะมีจัดแสดงโอ้มีหมีด้วยล่ะหมีโพล่า มันก็จะจัดเป็นธีมธีมใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นธีมแบบ snow snow สีขาวๆเนี่ยลูกหนึ่งก็ไม่ได้ถูกๆนะ ลูกหนึ่งก็ให้ดูราคา เออแต่อันนี้ไม่แพงเท่าไหร่เนี่ยสองปอนด์ อันนี้สี่ปอนด์อืมสี่ปอนด์กว่าๆอืม What color are we gonna have this year? Mm, blue? Oh, that's quite nice. อืมจะมีตุ๊กตาทหาร เมื่อก่อนน่ะจะชอบซื้อตุ๊กตาซานตาคลอสอย่างเงี้ย แต่ว่า <laughs> มันเริ่มเยอะแล้วมันไม่มีที่เก็บ <laughs> ก็เลยเลิกซื้อ อืมมันก็จะมีลูกบอล ลูกบอลแพ็คใหญ่นี่ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สิบหกปอนด์อันนี้ อืมนี่ก็สวยดีค่ะอืม Like wet. Don't walk in front of me.
อืม Oh, sorry. Hmm?
Blue one for them.
I have this one. ที่นี่เอ่อไม่ค่อยมี Christmas tree ให้ดูเยอะเหมือนที่เอ่ออีกห้างหนึ่งที่มิลเลตอันนี้เล็กกว่า แต่ว่าของก็ถูกกว่าด้วยแหละอืมก็สวยเลยอันนี้ลูกละสามปอนด์เก้าเก้านี่เราได้มาสี่ลูก <laughs> สวยไหมสวยไหมสีน้ำเงิน อันนี้ Open Trend เสื้อผ้ายี่ห้อเนี้ยเขาทำของผู้ชายแบบไซส์ใหญ่ นี่มี สี่ เอ็กซ์ แอล มี ห้า เอ็กซ์ แอ ล
New lower prices.
Guinness
Oh, Guinness.
เสื้อผ้ายี่ห้อนี้ไม่เคยเห็น
Rugby shirts.
โอเค
Rugby shirt.
อืม Put some more.
Sick, aren't they?
Oh, twelve, twenty-two pounds. เสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าแบบคนมีอายุหน่อยหนึ่งอะเออ <laughs> นี่ก็เริ่มจะมีพวก Christmas jumper. Ah, cute. Christmas jumper.
Mm.
Pink one. Purple. Nice color. We got uh, จากร้อยยี่สิบเหลือแปดสิบสี่พาวด์ This is forty.
Your
Seventy pounds.
your custard. Come on.
Like, uh, huh?
Go for there's loads.
Ah, here we go. This is got, um, let me have a look at this pink first. อืม อันนี้จะเป็นธีมสีชมพูชมพูหน่อย อันนี้ก็เป็นธีมแบบว่า ginger ginger อะไรวะ อืม นี่เป็นสีชมพูหน่อยๆ <laughs> ดูลูกบอล
Yeah, the size of those ones then.
<laughs> นี่ก็จะเป็นไฟประดับต้นคริสต์มาส
Which one though?
Uh, we we've got the things like this one, I think, or that one.
Yeah, we only had one colour because you didn't like the uh, multicolour one, did you?
No,
But everybody has multicolour for Christmas. It's just...
I don't like it.
Well, you're not from this country, are you?
I'm not.
You should do what the British do.
<laughs> I <laughs> I him.
I hit him.
I him.
I hit him.
I him. That's crap. It's got more um three three nine.
They're all three three nine. Oh, that one then. That was that. Yeah.
Yeah. อันนี้เราจะซื้อไฟไปติดตรงเอ่อตรงกระจกที่บ้าน มันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยี่สิบสี่ปอนด์เก้าสิบเก้าเอาไปกล่องหนึ่งแล้วกัน โอเค That's it.
Mm-hmm.
อันนี้ถ่ายให้ดูเฉยๆว่าข้างนอกมันก็จะเป็นขายต้นไม้ แต่ว่าช่วงนี้มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็ไม่ค่อยมีต้นไม้อะไรให้ซื้อ อีสามีชอบเดินผ่านหน้ากล้องแต่ตบกระโหลกเลย <laughs> มันหนาวหนาวก็ไม่ค่อยมีใครเขาซื้อละต้นไม้อ่ะเนี่ย This is cute. เนี่ยของตกแต่งสวน น่ารักดี น่ารัก <laughs> สิบสี่ปอนด์เก้าสิบเก้าน่ารัก <laughs> กระถางกระถางพวกนี้เป็นพลาสติกนะ แต่ก็ไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกนะคะ เห็นเป็นพลาสติกอย่างเงี้ย อันนี้ใบละยี่สิบสี่ปอนด์เก้าสิบเก้าถุงมือรองเท้า เครื่องมือทำสวนอะไรพวกเนี้ย เป็นโซนร้านอาหารใหม่ เขาทำใหม่โอ้โห You sure you're not gonna have one?
Oh, well, I'm going to have a bit of cake, yeah. Or what?
<laughs> I don't know what is this? Toffee butterscotch. Um, is it toffee or something?
And then yeah, you get the drink from the fridge.
Toffee butterscotch cake? Yeah, that's it.
Yeah.
And
The Yeah, and that's free.
And the caramel, was it apple?
Caramel apple pie? Yeah, that comes with a free drink.
One drink.
Free, yeah. So what drink would you like?
Caramel apple pie. I have a toffee cake, I think. อีสามีบอกไม่กินไม่กินไม่กิน สุดท้ายก็กินเค้กไปหนึ่งชิ้น หมดไปแล้วด้วย ชวนมาจิบกาแฟกับขนมเค้กกัน เพราะว่าอันนี้เป็นคาเฟ่ใหม่ มี roast dinner ด้วย เดี๋ยวไม่แน่อาทิตย์หน้าจะชวนพ่อปู่แม่ย่ามากิน ไม่แพง เค้กอร่อย What did you say?
It's for you. Big bear hugs.
Oh, that's you and that me. I thought you mean this is me.
Well, duh.
Eh?
Yeah. That's me. Lovable big bear.
Oh, that's cute. What did you say?
It's at the big five oh.
Who?
Yeah. Must be getting close.
How dare you? It's still another twenty years.
No, I'll get one when we go shopping.
Christmas cactus? อ่าไปจ่ายตังค์
And I walk out and I'll get it.
That's it, give it a cuddle. Oh, look at that. forty-four forty-four, thank you.
Thank you.
Okay.
นี่เราก็วันเสาร์ Garden Center ของเรา <laughs> ก็จบลงแล้วนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่ากันต่อ ได้ของมาแล้ว เนี่ยจะให้ดูว่าอากาศช่วงเนี้ยที่อังกฤษมันขมุกขมัวยังไง ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะ เพราะว่าเนี่ยมันมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือแบบ มันท้องฟ้ามันไม่มี มันไม่มีแดดเลย แดดมันไม่ไม่มีผลอมแหลมมาเลยสักนิดเดียวอ่ะ มันจะอึมครึมครึมครึมอย่างเงี้ย ทั้งวันเลย เป็นอย่างนี้มาประมาณแบบ น่าจะไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์ละ เออ เป็นอะไรที่แบบว่า ซึมซึมเศร้าเศร้ามาก <laughs> โอเค งั้นก็วันนี้จบ Vlog Life in ยู เค เท่านี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยว <laughs> แล้วเดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูอีกว่า Life in ยู เค แต่ละมื้อแต่ละวัน <laughs> เป็นยังไงนะจ๊ะ โอเค แล้วเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย